กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถ Isuzu D-Max Highlander Platinum นะคะ รถปี 2011 ค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงสวยๆนะคะ รถไม่มีชนค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สีขาวสวยดูดีค่ะ น็อตไม่ขยับ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ผ่อนได้ค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 189,000 บาทค่ะทุกท่านวางดาว 53,000 บาท และผ่อนอีกเดือนละประมาณ 4,000 บาท 48 งวดด้วยกันนะคะ เรทการผ่อนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดบูโร โทรคุยสอบถามปรึกษาเพิ่มเติมก่อนได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เบรค ABS นะคะ รถไม่มีชนค่ะ น็อตไม่ขยับยังมาแบบสไตล์ของรถเดิมๆกันอยู่นะคะ สภาพยังสวยยังดูดีค่ะ น่าสนใจ รถอยู่แถวหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สามารถโทรคุยสอบถามและนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ